สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามารวม
วันนั้นใครยังไม่ได้ค่าตัวแดนเซอร์หมอลำ
รวม รวมตัว
ไม่เกี่ยว
รวมตัว
นิดเดียว
<laughs> รวมตัวกัน
หมอลำแล้วไป
<laughs> หมอลำ
เมื่อนั้นแดนเซอร์ไปยังว่าท่านไหนค่าตัวลูกยกมือสูง กี่คนครับ
เรา มา
สองสามคนบอก
รวมตัวกันสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ประชุมนะคะ
สี่คน
ทุกท่านเลย
ห้าคน
สวัสดีครับ
ยกสูงสูงเนี่ย
สวัสดีครับ
นับเบิ้งดูแชมป์
ไปกินข้าวมาด้วยแหละ
แล้วครับ
อร่อยมาก
ได้ไป โอ้ยก เออกับไอ้คนเกี่ยวกับ
ประชุมนะคะ สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ประชุม มีบอสกับซ้อมาด้วยนะคะ
ที่ ขอประชามติ
รวมตัวกัน
มีเรื่องสำคัญ อยากเทศประกัน ไอ ประกัน อุบัติเหตุประกันการเดินทาง แต่ก่อนเนี่ยไอ้เคยเปิดบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ที่เขาได้บัตรเอทีเอ็มมันสิมีประกันอุบัติเหตุแถมไปน้ำแม่นบ่